สวัสดีทุกๆคน วันนี้เราจะมาตอบคำถามแนะนำตัวกัน คำถามแรกคุณชื่ออะไร เราชื่อ Mihoshi คำถามที่2 ทำไมคุณถึงตั้งชื่อนี้ และชื่อนี้มีความหมายว่าอะไร ความหมายของ Mihoshi แปลว่าดวงดาว เหตุผลที่ตั้งชื่อนี้เพราะแบบ ชื่อมันเพราะดี คำถามที่3 ชื่อของคุณคล้ายหรือซ้ำกับตัวละครในอนิเมะหรือไม่ คำถามนี้เราก็แบบ เราไม่รู้เหมือนกัน ปกติก็จะดูอย่างเดียว ไม่ได้สนใจเรื่องชื่อตัวละคร คำถามที่ 4 มาสคอตของคุณเป็นอย่างไร มาสคอตรูปคนของเราจะมีลักษณะมีผมสีเหลือง ยาวมัดถึงกลางหลัง ตาสีฟ้าในตาเป็นรูปดาว ใส่ชุดนักเรียนแขนยาว ใส่เนคไทกับกระโปรงสีน้ำเงินเหมือนกัน ส่วนมาสคอตรูปสัตว์จะเป็นรูปจิ้งจอก คำถามที่ 5 คุณมีหน้าที่อะไรใน KMMZ ก็จะทำงานที่ทำได้ ถ้าทำไม่ได้เราก็จะไม่ทำ เพราะ ถ้าทำไปแล้วงานมันอาจจะออกมาไม่ดี แล้ว ต้องมาแก้ไขใหม่ มันต้องเสียเวลาเยอะ เพราะฉะนั้นทำงานที่พอทำได้น่าจะดีกว่า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา KMMZ นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ